สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้นะครับ เราจะมาพร้อมกับโปรโมชั่นลดราคาของมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ ท่านใดที่อยากจะซื้อมือถือนะครับ แล้วอยากจะเช็คโปรเช็คราคาก่อนซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับ หรือว่าซื้อพร้อมโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมถึงก็ยังมีการนำมือถือ Android รุ่นต่างๆนะครับ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้นะครับ เราจะมาดูการลดราคาล่าสุดของมือถือที่ต้องบอกว่าน่าซื้ออีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวเครื่องก็จะเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นสำหรับมือถือรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี นะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ต้องบอกว่ารุ่นนี้อาจจะเป็นรุ่นเก่าไปแล้วนะครับ เพราะว่าล่าสุดเพิ่งจะมีการเปิดตัวหรือว่าวางขายนะครับสำหรับรุ่นใหม่ก็คือ Galaxy A ห้าสิบห้า ห้า จี แต่ว่าความน่าสนใจของ A ห้าสี่ ห้า จี รุ่นนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะคุ้มถ้าเรานำสเปคมาเทียบกับราคาแล้วนะครับ ในเรื่องของดีไซน์ยังเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ก็คือกล้องหลัง สาม ตัวนะครับ รุ่นนี้ก็คือในเรื่องของสเปคนั้นต้องบอกว่าใช้งานได้ดีมากๆนะครับ เรียกได้ว่าไม่แพ้รุ่นใหม่เลยนะครับ ใครที่อยากจะดูการแกะกล่องรีวิวแบบละเอียด หรือว่าอยากจะดูพรีวิวหลังการใช้งานสำหรับ Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี รุ่นนี้นะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ในช่องของเรา แต่ว่าวันนี้นะครับผมมีราคาพิเศษมีโปรพิเศษนะครับมาให้ท่านได้สั่งซื้อกัน เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับว่าถ้าอยากจะซื้อ Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี ราคาถูกเราจะต้องสั่งซื้อที่ไหนหรือว่าจะไปซื้อที่ไหนนะครับถึงจะได้โปรราคาพิเศษ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูในเรื่องของราคาดูในเรื่องของโปรนะครับเดี๋ยวผมขอบอกสเปคหรือว่าทบทวนสเปคนิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านใดที่ลืมหรือว่าไม่ทราบนะครับว่า Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี รุ่นนี้มีสเปคเป็นอย่างไรบ้าง มือถือรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดสี่ นิ้วนะครับซึ่งหน้าจอก็ค่อนข้างใหญ่นะครับจอภาพของเขาจะเป็นจอแบบ Super AMOLED ยี่สิบสี่ บิตนะครับความละเอียดก็จะเป็นแบบ Full เอช ดี Plus เรียกได้ว่าซื้อไปดูหนังเล่นเกมนะครับรุ่นนี้จอสวยอย่างแน่นอน ส่วนในเรื่องของกล้องหลังนะครับเป็นดีไซน์ใหม่ล่าสุดให้กล้องหลังมา สาม ตัวนะครับความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล มีเลนส์ wide เลนส์ ultra wide แล้วก็เลนส์ macro นะครับส่วนกล้องหน้าก็ให้ความละเอียดมาถึง สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับเรียกได้ว่าถ่ายดีทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลัง ในส่วนของชิปการประมวลผลก็จะเป็นชิป Samsung Exynos หนึ่งสามแปดศูนย์ Octa Core ความเร็ว สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ นะครับ Android เป็นเวอร์ชันสิบสาม ครอบทับด้วย One ยู ไอ เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง โดยความจำนะครับให้แรมมา แปด กิกะไบต์ ROM หรือว่าความจุนะครับมีให้เลือกทั้งรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับรองรับการชาร์จไวได้ประมาณ ยี่สิบห้า วัตต์ รุ่นนี้เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับสำหรับราคาเปิดตัว หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สำหรับรุ่นแรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นแรมแปด รอม สองร้อยห้าสิบหก ราคาเปิดตัวก็ประมาณ หนึ่งหมื่น ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ในส่วนของสีมีให้เลือกทั้งหมดประมาณ สี่ สีนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของมือถือรุ่นนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของราคานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อน มีราคาพิเศษจากหลายร้านเลยนะครับ มาให้ได้เลือกซื้อกัน เดี๋ยวท่านดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ดูจบค่อยนำราคามาเปรียบเทียบนะครับ ผมมีลิงก์มาให้ได้สั่งซื้อกันเหมือนเดิม เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนสำหรับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันร้านนี้จะขายโดยทางร้าน Samsung Official นะครับ ก็คือเป็นร้านจากทาง Samsung โดยตรง ถ้าเราสั่งซื้อนะครับ ก็รับรองได้เลยว่าสินค้าเป็นของแท้อย่างแน่นอนสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสิบสี่ ห้า จี นะครับ มีทั้งรุ่น แรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ แรมแปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ แต่ว่าข้อมูลล่าสุดตรงนี้น่าจะมีขายเฉพาะรุ่น แรมแปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาเหลือเพียง หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินถ้าเราสั่งซื้อก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับ ผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือน ดอกเบี้ยไม่ต้องเสีย สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วันนะครับ มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี นี่เป็นราคาสำหรับร้านแรกนะครับ ขายโดยทาง Samsung โดยตรง ถ้ายังไม่ถูกใจนะครับ มาดูกันต่อที่ร้านที่สอง สำหรับร้านนี้ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี นะครับ เป็นรุ่น แรมแปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung นะครับ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาเหลือเพียง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบสอง บาทนะครับ มีให้เลือก สาม สี วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าเราจะจ่ายก่อนผ่านบัตรเครดิตนะครับ โอนผ่านทางธนาคาร รวมถึงการจ่ายผ่านทาง Wallet นะครับ ก็ทำได้ทั้งหมด สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ ร้านนี้เป็นเครื่องศูนย์ แล้วก็เป็นเครื่องที่เขาเคลียร์สต็อกนะครับ สำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาเหลือเพียง หนึ่งหมื่นแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น มีให้เลือก สาม สีนะครับ วิธีการจ่ายเงินถ้าเราสั่งซื้อก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน แล้วก็มีประกันให้ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี จากทางด้านแอป Lazada นะครับ เป็นราคาในช่วงปลายเดือนเมษายนแบบนี้ ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อรุ่นนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada ดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกสำหรับร้านนี้ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี นะครับ แรมแปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ เครื่องใหม่นะครับ ประกันศูนย์ หนึ่ง ปี จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้สำหรับสีมี สาม สีนะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี ดูต่อกันที่ร้านที่สอง สำหรับร้านนี้นะครับ Samsung Galaxy A ห้าสิบสี่ ห้า จี นะครับ แรมแปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่ มื่นสองร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด ยี่สิบสี่ เดือนนะครับผ่อนเพียงเดือนละ สี่ร้อยแปดสิบแปด บาทต่อเดือนเท่านั้น แล้วก็ยังจัดส่งให้ฟรีนะครับสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Shopee นะครับ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี ร้านนี้เป็นรุ่น แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับเครื่องใหม่ประกันศูนย์ไทย จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นสามร้อยเก้าสิบ บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ หนึ่ง ปี นี่ก็จะเป็นราคาจากทางด้านแอป Shopee นะครับท่านใดที่อยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับจากทั้ง สาม ค่ายมือถือมาดูกันว่า Samsung Galaxy A ห้าสิบสี่ ห้า จี สำหรับช่วงปลายเดือนเมษายนแบบนี้ค่ายมือถือค่ายไหนที่ลดราคาให้น่าสนใจที่สุด เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับที่น่าสนใจก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี มีโปรพิเศษหลายแบบเลยนะครับซึ่งถ้าท่านเป็นลูกค้า dtac ที่มีอายุการใช้งาน สิบสอง เดือนขึ้นไปนะครับราคาเริ่มเพียง เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับก็จะมีให้เลือกเป็น สอง ตาราง ตารางด้านบนเป็นโปรสำหรับลูกค้า dtac อายุการใช้งาน สิบสอง เดือนขึ้นไปนะครับมีให้เลือกทั้งหมด สาม แพ็กเกจ แพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับซื้อได้ที่ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ทุกโปรนะครับจ่ายเฉพาะค่าเครื่องเท่านั้นไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สัญญามี สิบสอง เดือนนะครับส่วนตารางด้านล่างก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าใหม่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน รวมถึงลูกค้า dtac ที่มีอายุการใช้งาน สาม เดือนขึ้นไปนะครับส่วนถ้าเป็นโปรสำหรับลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิมก็จะมีส่วนลดเพิ่มให้อีก หนึ่งพันห้าร้อย จาก เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถ้าย้ายค่ายนะครับก็จะเหลือประมาณ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ หรือว่าประมาณ หกพัน บาทนะครับซึ่งก็จะมีส่วนลดอย่างอื่นเพิ่มเติมให้ด้วย ในส่วนของแพ็กเกจเน็ตรายเดือนมีให้เลือก สาม แพ็กเกจเหมือนกันนะครับแพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อได้ที่ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหนึ่งร้อย โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อย บาท โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อย ทุกโปรนะครับจะมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน นี่ก็จะเป็นโปรล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี จากทางด้านค่าย dtac นะครับเริ่มต้นที่ประมาณ หกพัน บาทเท่านั้น ถ้าไหนที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับดูต่อกันที่ค่ายที่ สอง ก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี เป็นรุ่น แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับซึ่งเพิ่งจะมีการปรับเพิ่มราคาขึ้นมาในช่วงนี้สำหรับโปรเน็ตรายเดือนมีให้เลือกหลายโปรนะครับเริ่มต้นกันที่แบบแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True Move H ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับเมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ถ้าเป็นโปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกสิบสี่ บาท โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่ง พันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับแล้วก็ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ลูกค้าใหม่ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหมือนกันนะครับเมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาท โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกสิบสี่ นะครับโปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า บาท เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสามร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ย้ายค่ายออนไลน์นะครับซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหมือนกัน เมื่อย้ายค่ายมาใช้ True นะครับเราก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า มีค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาท สัญญา สิบสอง เดือน โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกสิบสี่ บาท แล้วก็โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นี่ก็จะเป็นโปรล่าสุดจากทางด้านค่าย True นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับส่วนค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรก็จะเป็นของค่าย ais นะครับ Samsung Galaxy A ห้าสิบสี่ ห้า จี สำหรับรุ่น แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่ ถ้าย้ายค่ายลดอีก หนึ่งพัน เหลือ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับวิธีการสั่งซื้อสามารถสั่งออนไลน์ได้ผ่านทางเว็บไซต์ของ ais นะครับหรือว่าถ้าเราสั่งออนไลน์ไม่เป็นก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ไปได้ที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขาโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A ห้าสิบสี่ ห้า จี นะครับท่านชอบแบบไหนก็เลือกซื้อได้เลยอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ